สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูชนกพรสิงห์บันหรือครูอ้อ วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการอ่านแผนภูมิแท่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนการอ่านแผนภูมิแท่ง เรามารู้จักกับคำว่าแผนภูมิแท่งกันก่อนนะคะ แผนภูมิแท่งเป็นการใช้แท่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแทนข้อมูลต่างๆ ให้แต่ละแท่งมีความกว้างเท่ากัน ความสูงของแต่ละแท่งขึ้นอยู่กับจำนวนในแต่ละรายละเอียดของข้อมูลนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของแผนภูมิแท่งกันนะคะ ส่วนประกอบของแผนภูมิแท่งก็จะประกอบไปด้วย 1. ชื่อแผนภูมิ 2. ตัวแผนภูมิ 3. ข้อมูลแต่ละรายการ 4. เส้นแสดงจำนวน ค่ะต่อไปเรามาดูการอ่านแผนภูมิแท่งนะคะ แผนภูมิแท่งนี้แสดงจำนวนนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง จากแผนภูมิแท่งสามารถบอกรายละเอียดได้ดังนี้ นักเรียนชั้นป.1 มีจำนวน 45 คน นักเรียนชั้นป.2 มีจำนวน 55 คน นักเรียนชั้นป.3 มีจำนวน 50 คน นักเรียนชั้นป.4 มีจำนวน 60 คน นักเรียนชั้นป.5 มีจำนวน 40 คน นักเรียนชั้นป.6 มีจำนวน 55 คน นอกจากนี้ยังบอกได้อีกว่า นักเรียนชั้นป.4 มีจำนวนนักเรียนมากที่สุด นักเรียนชั้นป.5 มีจำนวนนักเรียนน้อยที่สุด นักเรียนชั้นป.2 และชั้นป.6 มีจำนวนนักเรียนเท่ากันค่ะ ค่ะ แผนภูมิแท่งนะคะ แผนภูมิแท่งเป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปแผนภูมิแท่ง นอกจากแสดงข้อมูลในแนวตั้งแล้ว ก็ยังแสดงข้อมูลในแนวนอนได้อีกนะคะ โดยการอ่านก็จะอ่านแบบเดิมนะคะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เรามาพิจารณาข้อมูลแล้วตอบคำถามไปพร้อมกันนะคะ แผนภูมิแท่งนี้แสดงจำนวนนักเรียนชั้นป.4 ที่ชอบทานขนมไทยชนิดต่างๆ เรามาดูคำถามกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นักเรียนชอบทานขนมไทยชนิดใดมากที่สุด จากแผนภูมิแท่งนะคะจะเห็นได้ว่านักเรียนชอบทานเม็ดขนุนมากที่สุด ข้อที่ 2 นักเรียนชอบทานขนมตาลกี่คน จากแผนภูมิแท่งนะคะ สามารถบอกได้ว่านักเรียนที่ชอบทานขนมตาลมี 65 คนค่ะ ข้อที่ 3 นักเรียนชอบทานขนมชั้นและวุ้นกะทิรวมกันกี่คน วิธีการคิดก็คือนำจำนวนนักเรียนที่ชอบทานขนมชั้นและวุ้นกะทิมารวมกัน จะได้ 53 บวก 47 คำตอบก็คือ 100 คนค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างนะคะสำหรับแผนภูมิแท่งชุดนี้เป็นแผนภูมิแท่งที่ใช้ในการเปรียบเทียบ โดยการเปรียบเทียบข้อมูลจะต้องมี 2 ชุดขึ้นไป แผนภูมิแท่งนี้ ข้อมูลชุดที่ 1 คือจำนวนนักเรียนชาย คุณครูให้แทนด้วยแผนภูมิแท่งสีเขียว ข้อมูลชุดที่ 2 คือจำนวนนักเรียนหญิง คุณครูให้แทนด้วยแผนภูมิแท่งสีชมพู แผนภูมิแท่งนี้แสดงจำนวนนักเรียนชาย หญิง ชั้น ป.4 ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง เรามาพิจารณาข้อมูลแล้วตอบคำถามไปพร้อมกันนะคะ มาดูคำถามกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 จำนวนนักเรียนชายชั้น ป.4/1 น้อยกว่าชั้น ป.4/5 กี่คน วิธีการคิดก็คือนำจำนวนนักเรียนชายชั้น ป.4/1 และชั้น ป.4/5 มาลบกันนะคะ ก็จะได้ 15 ลบ 13 คำตอบก็คือ 2 คน ข้อที่ 2 จำนวนนักเรียนหญิงชั้น ป.4 มีทั้งหมดกี่คน วิธีการคิดก็คือนำจำนวนนักเรียนหญิงชั้น ป.4/1 ถึง ป.4/5 มารวมกัน ก็จะได้ 15 บวก 12 บวก 16 บวก 15 บวก 17 คำตอบก็คือ 75 คน ข้อที่ 3 ชั้น ป.4/3 มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน วิธีการคิดก็คือนำจำนวนนักเรียนชายและจำนวนนักเรียนหญิงชั้น ป.4/3 มารวมกัน จะได้ 13 บวก 16 คำตอบก็คือ 29 คนค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน จากที่นักเรียนได้ดูกันไปแล้ว พอจะเข้าใจกันบ้างไหมคะสำหรับคุณครูก็อยากจะฝากนักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนแล้วหมั่นทำแบบฝึกหัดกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ